เดี๋ยวมาปลูกต้นหอมกันหน่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพามาดูสตรอเบอรี่อีกนะคะ เบิ่งแน่ สตรอเบอรี่ กำลัง โตก็มีนะคะนี่ สุกก็มีค่ะ เห็นบ่ นี่ แฟน Wilaiguyว่าเจ้าฟ้าวเก็บสตรอเบอรี่ไวหลายเพิ่นว่าบ่ปล่อยให้มันสุก นี่ บ่แม่นหยังดอก ทากกินหมดค่ะ ก็เลยเก็บ นี่ อันนี้ก็สุก เห็นบ่ นี่ โอ้ตรงนี้ดกมากค่ะ เห็นบ่ อันนี้ก็สุก อันนี้ก็สุก เดี๋ยวเก็บไปให้เด็กๆ นี่เห็นบ่ นี่ ตรงนี้ สตรอเบอรี่ ตรงนี้นี่ดกเนี่ยค่ะ นี่ก็สุก โอ้ตรงนี้ดกเลย มา จะพามาดูกวางตุ้ง เห็นบ่สลากตัวสลาก Wilaiguyเอากวางตุ้งมาหว่าน กับผักชี กำลังโต กำลังจะเริ่มโตค่ะ นี่ อันนี้คือกะหล่ำไทยนะคะ อันนั้นก็คือต้นคะน้า จะเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวจะปลูก จะปลูกต้นหอมค่ะ นี่ก็คือต้นหอม มาเสียบไว้แบบนี้เลยค่ะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อที่หยุดงานค่ะทุกคน ที่จริงบ่แม่นวันหยุด Wilaiguyนะคะ Wilaiguyต้องทำงานมื้อวาน มื้อนี้ แล้วก็มื้ออื่นค่ะ วันพุธพฤหัสก็เป็นวันหยุดของ Wilaiguy แต่มื้อวานนี้ Wilaiguyป่วยค่ะ ฝันค่ะทุกคน ฝันว่าเวียนหัวตั้งแต่ตอนกลางคืน แล้วก็ รู้สึกว่าเวียนหัวอีหลี แต่ก็พยายามจะนอนนะคะ แล้วพอถึงตอนเช้า อยากเข้าห้องน้ำค่ะ ก็เลยเข้าห้องน้ำ พยายามจะลุกเข้าห้องน้ำ แต่เวียนหัวมาก ลุกขึ้นก็บ่ได้ค่ะ พยายามจะย่างไปเข้าห้องน้ำ พอไปเข้าห้องน้ำก็คือสิเป็นลมค่ะ ก็เลยได้พยายามส่งข้อความหาผู้จัดการ Wilaiguyเวียนหัวจนบ่สามารถโทรหาโรงแรมได้นะคะ แต่ก็พยายามโทรหาผู้จัดการ โอ้ เว้าผิดค่ะทุกคน พยายามส่งข้อความหาผู้จัดการ พอส่งแล้วก็คิดว่า เออ อย่างน้อยเฮาก็ส่งข้อความหาผู้จัดการตั้งแต่เช้า ประมาณ 7 โมงเช้าก็คือสิบ่เป็นหยังดอก ถึงผู้จัดการบ่ไปทำงานได้ แต่ Wilaiguyก็ได้บอกผู้จัดการไว้แล้ว ก็คือสิบ่เป็นหยัง เพราะที่ทำงานก็มีคนอยู่สามคนแล้ว ในแผนกแม่บ้านนะคะ ที่ Wilaiguyทำงาน ก็คือสิพออยู่ เพราะว่าปกติแล้วสามคนก็พออยู่นะคะ แล้วก็รวมกับ Wilaiguy ที่ Wilaiguyบ่ได้ไปเมื่อวานก็เป็นสี่คน แต่ว่า Wilaiguyบ่ได้ไปเพราะ Wilaiguyป่วยเนาะ แล้วทีนี้ประมาณ 10 โมงเช้านี่แหละค่ะ โอ้ย ทางเจ้านายส่งข้อความ จักหัวหน้า จักรีเซปชันโทรมา ส่งข้อความมา ว่า Wilaiguyเป็นหยังคือบ่ไปทำงาน เป็นหยังคือบ่ติดต่อไผเลย นู่นนี่นั่น แล้วทีนี้พอ Wilaiguyตอนเช้าน่ะ Wilaiguyก็ หลังจากที่ Wilaiguyรู้ว่าตัวเองเวียนหัว Wilaiguyก็ให้แฟนเอายาแก้เวียนหัวมาให้จั่งซี้นะคะ Wilaiguyก็หลับไปเลย ฮอด 11 โมงเช้ากว่า พอตื่นขึ้นมา Wilaiguyเห็นข้อความ ก็เลยโทรกลับ ส่งข้อความกลับหาทุกคน แล้วทีนี้ทุกคนก็ว่านู่นนี่นั่น หัวหน้าก็แทนที่สิแบบว่า เออ ป่วยบ่เป็นหยังเด้อ แต่กลับกลายว่าด่า Wilaiguyตื่ม โอ้ยเนาะ ก็เลยแล้วๆไป แล้วทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าบ่ไหวแล้วเด้อ กับที่ทำงานตรงนี้ แล้วทีนี้ได้เห็นข้อความผู้จัดการ โอ้ เจ้านาย Wilaiguyก็เลยบอกว่า Wilaiguyได้ส่งข้อความหาผู้จัดการใหญ่แล้วตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ 7 โมงเช้าแล้ว Wilaiguyลุกออกจากที่นอนบ่ได้ Wilaiguyก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นน่ะส่งข้อความมาบอก Wilaiguyว่า เพิ่นพักงาน Wilaiguyประมาณนี้จั่งซี้นะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเพิ่นว่าถ้า Wilaiguyหยุดงาน โดยที่มี Wilaiguyอยู่ในตาราง เพิ่นจะไล่ Wilaiguyออก คนมันป่วยเฮ็ดจั่งใดได้เนาะค่ะทุกคน มันบ่ได้วางแผนไว้ว่าเฮาสิป่วยแม่นบ่คะ สิเฮ็ดจั่งใดได้ นั่นแหละค่ะ มื้อนี้ก็เลยทำสวนค่ะ เป็นวันหยุดก็เลยทำสวน ถอนมันฝรั่งค่ะทุกคน
จะลองเอาไปต้มดูนะคะ
นี่คือมันฝรั่งที่เก็บมาค่ะทุกคน นิดเดียว ได้หลายเลย ไอ้ต้นบ่จักต้นนะคะ